อีหมิ่น
ที่เราต้องเตรียมนะคะ มีหนึ่งตะไคร้หอม สองพวกถ้วยกะละมังนะคะ ส่วนสามหม้อ สี่ขวดสเปรย์เปล่าค่ะ ห้าแอลกอฮอล์ หกผ้าเพื่อไว้รองปากหม้อนะคะ วิธีการมัดตะไคร้หอมนะคะ
ตอนที่หนึ่งนะคะนำน้ำที่เตรียมไว้ตั้ง ตั้งไฟนะคะ สอง นำตะไคร้หอมที่เราเตรียมลงใส่ในหม้อนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะนำถ้วยหรือชามมาวางไว้บนตะไคร้หอม แล้วจากนั้นนำผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆมาวางไว้บนปากหม้อ แล้วนำกะละมังมาไว้ข้างบนค่ะ จากนั้นเติมน้ำเย็นทุกๆยี่สิบนาทีค่ะ แล้วทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ได้น้ำระเหยของตะไคร้หอมค่ะ จากหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะยกกะละมังออก แล้วดูน้ำที่มันระเหยได้นะคะ จากนั้นนำชามที่น้ำระเหยออกนะคะ รอให้น้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาผสมแอลกอฮอล์ใส่ รอให้น้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาผสมแอลกอฮอล์ใส่
ต่อมานะคะ เตรียมขวดสเปรย์ที่เราเตรียมนะคะ เปิด แล้วก็ นำน้ำมันหอมระเหยที่เราผสมเทใส่ด้วยกันค่ะ ก็ได้ไปเลยได้ แล้วก็เงยหน้าแบบ เร่งสปีด หยุดหยุดก่อน พอแค่นี้ก็พอแล้วค่ะที่เหลือ แล้วก็เราก็มาปิดฝากันค่ะ แล้วก็เขย่า แล้วก็เตรียมไปทดลองใช้ในห้องน้ำได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทดลองใช้สเปรย์น้ำมันหอมระเหยของเรานะคะ ว่าจะได้ผลจริงหรือไม่ เมื่อกี้โถฉี่เรามีกลิ่นปัสสาวะนะคะ แต่ถ้าเราจะฉีดน้ำมัน น้ำมันสเปรย์หอมระเหยนี้จะดับกลิ่นจริงหรือไม่ เรามาทดลองใช้กันเลยค่ะ เมื่อกี้มีกลิ่นนะคะ แต่ตอนนี้ฉีดแล้วไม่มีกลิ่นค่ะ จะได้กลิ่นจากตะไคร้หอม หอมเลยค่ะ และถ้าอยากให้ทุกคนทำตามนะคะ เพราะสิ่งประดิษฐ์นี้เราสามารถทำได้ค่ะ ทุกครัวเรือนสามารถมีตะไคร้แล้วก็ทดลองใช้ตามเราจากต้นคลิปที่เราทำได้เลยค่ะ
Bang bang bang. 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 Bang bang bang.
Hey yo ladies and gentlemen, 준비가 됐다면 부를게 yeah. 딴 녀석들과는 다르게 내 스타일로 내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  스타일로 에어. 밤새 일했지 everyday. 네가 클럽에서 놀 때.